จากคราวที่แล้วเนี่ย part แรกเนี่ยเรารู้จัก v เท่ากับ s ส่วน t ไปแล้วเนี่ยซึ่งอันเนี้ยเป็นกรณีที่ v นั้นคงที่แล้วก็ความเร่ง เป็น0นะแต่พอมา part 2เนี่ยเราจะพูดถึงกรณีที่มีความเร่งกันบ้างแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นกรณีที่ ความเร่ง <laughs> เมื่อกี้จะคอควายแต่ต้องเขียน A อ่ะ ก็คือ ความเร่งคงที่บ้างใน part นี้นะซึ่งจะมีอยู่5สูตรหลักๆด้วยกัน นะ มีอยู่5สูตรหลักๆด้วยกันก็คือ ย้ายมาอยู่ มือหน่อย5สูตรหลักลายมือไม่พัฒนาเลย5สูตรหลักของเราก็คือไอ้ที่หนึ่งก็คือ s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2สูตรต่อมาก็คือ s เท่ากับ vt ลบเศษ1ส่วน2 at กำลัง2สูตรต่อมาก็คือ s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2t สูตรที่4ก็คือ v เท่ากับ u บวก at ไม่ต้องเรียงก็ได้นะ โอเคไม่ตกขอบ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นะ นี่คือ5สูตรหลักที่จะใช้ในบทนี้ กาดอกจันไว้เลย500ล้านดอก นะ ถึงแม้ฟิสิกส์อาจจะไม่ใช่วิชาที่ท่องจำแต่อันนี้ต้องท่องจำ เพราะถ้าท่องจำเพราะถ้าจำไม่ได้เราก็ใช้ไม่ได้ หรือจะมานั่งพิสูจน์ล่ะ หรือถ้าจะมานั่งพิสูจน์มีเวลาว่างก็นั่งพิสูจน์ในห้องสอบมันก็ไม่ทันกินเนาะ ก็ต้องจำอยู่ดีแหละเนาะ ทีนี้ไหนมาลองดูด้วยว่าไอ้5สูตรเนี้ยมันมีที่มาที่ไป ยังไงนะ จาก part ที่1เนี่ยเราจำได้ใช่ไหมว่า ความเร่งเท่ากับความเร็ว ที่เปลี่ยนแปลงไปใน1หน่วยเวลาใช่ไหม ไอ้ delta V เนี่ยมันก็คือความ อะไร v 2ลบ v 1ใช่ไหมซึ่งไอ้ v 2เนี่ย ก็คือ v v 1ในนี้เราก็คือใช้เป็นตัว u แทนนะความเร็วต้นความเร็วปลายส่วน t ถูกปะ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายค่ามาเป็น at เท่ากับ v ลบ u อย่างนี้ตำรวจจับไหม ไม่นะ เพราะนั้น v เดียวก็เท่ากับอะไร u บวก at เห็นไหมฝั่งนี้เป็นลบนะฝั่งนี้เป็นบวกนะเขียนจัดรูปอย่างนี้เป็น v เท่ากับ u บวก at นี้ตำรวจจับไหมไม่จับนะเป็นสมการที่1ก็คือในนี้จะ ไม่มีตัวแปร s เข้ามาเกี่ยวข้องนะก็เลือกใช้เอาบอกมี5สูตรแล้วจะรู้ได้ไงว่าใช้สูตรไหนก็เอาสูตรที่มันมีที่เรารู้ตัวแปรครบนะมาใช้ นะ อย่างนี้สูตรนี้ไม่มี s แล้วก็เอาสูตรนี้ที่โจทย์ ไม่มี s มาให้เราก็ไม่ต้องไปใช้ สูตรอื่นก็ใช้สูตรนี้ นะ ต่อมาปุ๊บ ทีนี้ อันนี้จบแล้วนะสูตรแรกนะ v เท่ากับ u บวก at นะ ต่อมาปุ๊บ ทีนี้เมื่อ ความเร็ว ไม่คงที่ล่ะ จะได้ไง ก็ s ก็จะไม่เท่ากับ vt แล้วเพราะว่า v มันไม่คงที่ แต่เขียนใหม่นะ s เท่ากับ ความเร็วเฉลี่ยคูณ t อย่างนี้ยังคงเป็นจริงอยู่ v a v a v นี่ average นะไม่ใช่ adult video อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ เห็นนะ s เท่ากับ v เฉลี่ย t นะไอ v เฉลี่ยมันคืออะไรก็คือ ความเร็วต้นบวกความเร็วปลายส่วน2ใช่ไหม เพราะนั้นเขียนใหม่เป็น s เท่ากับ u บวก v ส่วน2 t อย่างนี้ได้ไหม ตำรวจก็ไม่จับเหมือนกันเป็นสมการที่2อันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีความเร่งมาเกี่ยวในสูตรนะ นี่เป็นไงได้มา2อันแล้วนะ1 2นะ ต่อมา สีนี้มองเห็นชัดไหมเนี่ย เดี๋ยวจะปรับ ให้มันมืดลงนิดนึง จะได้มองเห็นชัดมากขึ้น หรือเปล่าวะ ชัดไหม ชัดแหละ ต่อมา เอา 1 มาแทนใน 2 เอา 1 แทนใน 2 แทนยังไงวะ เอาอีกก้อนเนี้ยอันนี้ v เท่ากับ u บวก at ใช่ไหม v เท่ากับ u บวก at ใช่ไหมแล้วก็เอาอีกก้อนเนี้ยมาแทนใน v ตัวนี้ นะก็จะเป็นอะไร s เท่ากับ u นะ บวก v v คือ u บวก at ทั้งหมดส่วน2คูณด้วย t ทันไหม แทนเข้าไปเอาก้อนนี้เข้ามาแทนใน v ตัวนี้ได้เนาะ ต่อมาเดี๋ยวทำแบบบ้านๆเลยนะ แจก t เข้าไปให้ได้ไหมได้ ไง อันนี้2ตัวนะเขียนเป็น 2ut บวก at กำลัง2ส่วน2นี้ได้ไหม ได้นะ ต่อมา อันนี้ โชะตัด2นี่ได้ไหมแต่ตรงนี้ไม่มี2ให้ตัด จัดรูปใหม่เป็นอย่างนี้ได้ไหมอันนี้2ตัด2นะก็กลายเป็น ut บวกเศษ1คูณ2 at กำลัง2อย่างนี้ ได้ไหม ตามทันไหม2ตัด2นี่แต่เวลาตัดข้างบนอย่างนี้มันต้องตัดทุกพจน์ถูกป่ะอันนี้ไม่มีก็ห้อย2ไว้แต่จะเขียนส่วน2นี้ก็แล้วแต่เราแต่อย่างเงี้ยเข้าใจง่าย ก็เป็นสมการที่3ซึ่งไม่มี v เข้ามาเกี่ยว ทำทันไหม ไม่ง่ายเนาะ <laughs> อ่ะต่อมา เดี๋ยวจะต้องใช้อันนี้นิดหนึ่ง เพื่ออ้างถึงในการทำต่อ ทีนี้เมื่อกี้ จาก1ก็คือ อะไร v เท่ากับ u บวก at v เท่ากับ u บวก at ถ้าเขียนใหม่เป็น u เท่ากับ v ลบ at อย่างนี้ได้ไหม ก็ย้ายฝั่งนี้มาเป็นลบถูกป่ะ แล้วเอาอีกก้อนเนี้ย แทนใน2 2ของเราคืออะไร ก็คือ S เท่ากับ u บวก v ส่วน 2t ก็แทน u ด้วยก้อนนี้เข้าไป เป็นยังไงเอ่ย แทนใน 2 2 ก็คือ s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 t นะ เอา u เท่ากับนี้เข้ามาแทนในนี้ กลายเป็นอะไร กลายเป็น v ลบ at บวก v ส่วน 2 t นะ แล้วก็ทำอะไรไหมทำอะไรนะ เอา t เข้าไปแจกเข้าไปนะ ก็จะกลายเป็นอะไร v ลบ at t บวก vt ทำแบบละเอียดถี่ยับเลยนะ <laughs> ที่ปึ๊บ อ่ะทำไงต่อ อีกก้อนนี้ อ่ะทำทีละแบบละเอียดนะ แจกที่ก้อนนี้กลายเป็นอะไร vt ลบ at กำลังสองบวก vt ทั้งหมดส่วน 2 เป็นอะไรอีก จัดรูปตรงนี้นะ กลายเป็น 2 vt ลบ at กำลังสองส่วน 2 เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมแล้วตัดชอๆๆนะตามทันนะก็กลายเป็น vt ลบเศษ1ส่วน2 at กำลังสองเป็นสมการที่ 4 ไม่มี u เป็นส่วนประกอบแต่ฮะต่อไปสูตรที่ 5 อ้างอิงแล้วจาก 1 ก็คือ v เท่ากับ u บวก at ถ้ายกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการ ค่ายังคงเท่าเดิมไหมเท่าเดิมนะ ก็กลายเป็นอะไร v กำลังสองเท่ากับ u บวก at กำลังสองนี้เนาะอันนี้กลายเป็นอะไรจำได้ไหม x เท่ากับ a กำลังสอง x กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองใช่ไหมตามหลักคณิตศาสตร์นะกลายเป็นอะไรก้อนนี้ก็คือ u กำลังสองบวก 2a b บวกด้วย b กำลังสองก็แก้สมการออกมากลายเป็นอะไรอันนี้ก็เป็น2 uat บวก a กำลังสอง t กำลังสอง ยังไงอีก ตรงนี้เดี๋ยวจัดรูปใหม่นิดนึงจะได้ดูง่าย ถ้า เนื่องจาก ตรงนี้มี2ถ้า เขียนตรงนี้ให้ไม่เปลี่ยนแปลงค่าก็คือใส่ คูณ2แล้วก็หาร2ค่ายังคงเหมือนเดิมไหม2ตัด2ก้อนนี้เท่ากับก้อนนี้ไหม เท่านะ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไร u กำลัง2เพื่อที่จะได้ดึงตัวร่วมตรงนี้ได้ไงนี่ไงตัวนี้มี 2a นะดึง 2a นะ บวก 2a ตรงนี้เลย ut บวกเศษ1คูณ2 at กำลัง2คุ้นไหม อีกก้อนเนี้ย ut บวกเศษ1 2 at กำลัง2มันคืออะไร มันคือเหมือนใน3 3อยู่ไหนวะ มันคือก้อนนี้เนาะเพราะนั้นก็แทนทั้งก้อนนี้ให้มันเป็น s เสียก็คือ u กำลัง2บวก 2a s นี่อีกก้อนนี้มันก็คือ s นั่นเอง จำได้ไหม5สูตรอันนี้พิสูจน์ให้ดูว่า e 5สูตรเนี่ยมันมาเยี่ยงไร ทีนี้มาลอง ทดสอบกับ โจทย์นิดนึง นี่มาลองดูโจทย์กันบ้าง อันนี้พัฒนาขึ้นมาแล้วเขียนรอไว้ก่อนจะได้ไม่ช้า วัตถุมวล2กิโลกรัมเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งด้วยความเร่งคงที่3เมตร per sec square เมื่อผ่านจุดสังเกตมีอัตราเร็ว12เมตรต่อวินาที ในขณะที่วัตถุมีความเร็ว 24 เมตรต่อวินาทีวัตถุห่างจากจุดสังเกตกี่เมตรเราก็มาลองวาดรูปดูซิ วัตถุมวล2กิโล เคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งด้วยความเร่งคงที่ อันนี้ เมื่อผ่านจุดสังเกตตรงนี้เป็นจุดสังเกต มีอัตราเร็วพอตรงนี้เป็นจุดสังเกตเพราะตรงนี้ก็จะกลายเป็นความเร็วต้นก็คือ12ในขณะที่วัตถุมีความเร็ว24วัตถุอยู่ห่างจากจุดสังเกตกี่เมตรก็คือให้หาตรง นี้ ว่า s ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ นะ รู้ U รู้ V รู้ A หา S สูตรอะไรดีครับ ก็ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวก 2AS นะ V ก็คือ 24 กำลังสองเท่ากับ U คือ 12 กำลังสองบวก 2A คือ 3S ให้หา 24 24 ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลข 576 เท่ากับ 144 บวก 6S เพราะฉะนั้น 6S ก็เท่ากับ 576 ลบ 144 เท่ากับ 432 เพราะฉะนั้น S เดียวเท่ากับ 432 ส่วน 6 6 7 12 2 12 72 เมตร เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะตกขอบ เป็นคำตอบสุดท้าย ยากไหมวันนี้ ไม่นะ มาดูข้อต่อไป ฮอนต้า รถฮอนต้าเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาวิ่งผ่านโตโยดะ ซึ่งวิ่งไปทางเดียวกันด้วยอัตราเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความเร่งคงที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังสอง อีกนานเท่าใดรถจะพบกัน คำว่าอีกนานเท่าใดรถจะพบกันตรงนี้ก็คือ S เท่ากันใช่ไหม ลองวาดรูปเขียนข้อมูลดูซิ ฮอนต้า นี่คือรถฮอนต้า V เท่ากับ 50 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ข้อมูลแค่นี้ โตโยดะ ต่อมาวิ่งผ่านโตโยดะในทางเดียวกัน ตรงนี้เป็นกลายเป็น U เท่ากับ 40 กิโลเมตรต่อ ชั่วโมง และมีความเร่งคงที่ 20 เพราะฉะนั้น SH เท่ากับ ST SH ตัวนี้คือ S Honda กับ S ของ Toyota ต้องเท่ากันใช่ไหมอันนี้เป็นความเร็วอัตราเป็นอัตราเร็วคงที่เพราะฉะนั้น S ตัวนี้ใช้สูตรแล้ว S เท่ากับ VT อันนี้พอมีความเร่งปุ๊บต้องใช้สูตรที่มีความเร่ง รู้ U รู้ A หา S ก็คือ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2 v เท่ากับ 50t เท่ากับ u 40t บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2ทุกพจน์มี0ตัดโชะโชะโชะ ไอตัดโชะโชะนี่ก็เหลือ 5t เท่ากับ 4t บวก t กำลัง2ย้าย 4t มาฝั่งนี้ก็เหลือ t เดียวเท่ากับ t กำลัง2เพราะฉะนั้น t เท่ากับ1ชั่วโมงเนื่องจากทั้งโจทย์ทั้งหมดคิดด้วยหน่วยชั่วโมงก็ต้องตอบเป็นชั่วโมงนะอย่าไปเผลอตอบออกมาปุ๊บตอบ1วิผิดเลยนะ เห็นเนาะ ต่อมาควาย อันนี้ไม่ได้ด่านะอันนี้โจทย์นะควายเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่15เมตรต่อวินาทีผ่านวัวที่ยืนเฉยๆซึ่งอีก6วินาทีต่อมาวัวเริ่มวิ่งตามควายด้วยความเร่งคงที่10เมตร per sec square ในทิศเดียวกันทั้งวัวและควายจะทันกันเมื่อวัวอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นกี่เมตรก็ คล้ายๆแนวเดิมนะแต่เปลี่ยนจากรถเป็นควาย ก็มาวาดรูปกันก่อน ควายไม่ได้ด่านะโจทย์ ควาย นี่คือควาย ควายเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ v ควายเท่ากับ15วิ่งไปแต๊ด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 ควายแรด <laughs> มา ผ่านวัวที่ยืนเฉยๆอันนี้วัวยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆก่อน ยืนอยู่เฉยๆคือ u เท่ากับ0ซึ่งอีก6วินาทีต่อมาวัวเริ่มวิ่งตามควายด้วยความเร่งคงที่10เมตร per sec square ตืดตืดตืดมันก็จะมาทันกัน นี้เพราะฉะนั้น S ควายก็เท่ากับ S วัว นะ วาดภาพ ออกจากโจทย์ใช่ไหม งั้นควาย S ควาย S ควาย เท่ากับ V ควาย T ควาย ก็เท่ากับอะไร อันนี้คงที่ก็ใช้สูตรคงที่เนาะ V 15 T บวก6ก็คือ 15T บวก90เป็นสมการที่1 ต่อมาวัวก็คือ S วัว วัวมีความเร่งก็ให้สูตรความเร่ง รู้ U รู้ A ค่อนข้างชัวร์เลย S เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลังสองเนื่องจาก u เป็น0ก้อนนี้ก็ไม่ต้องคิด ก็เป็นอะไรเศษ1ส่วน2 a คือ10 t กำลังสองตัดโชะเป็น 5t กำลังสองสมการที่2ไหม ทันกันก็คือ s ควายเท่ากับ s วัว เนี่ยไม่อุ๊ยมันตกเนาะประมาณนี้แล้วกันนะ s วัวก็คือ 15t บวก90เท่ากับ 5t กำลังสอง ย้ายข้างมาก็กลายเป็น 5t กำลังสอง ลบ 15t ลบ90เท่ากับ0 5ตัดโชะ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 เป็น t กำลังสองลบ 3t 515ลบ18เท่ากับ0ทำไงต่อแยก2วงเล็บเนาะคูณกันได้พจน์ท้ายบวกกันได้พจน์กลาง6 3 18ก็ต้องเป็น ลบตัวบวกตัว นะเพราะฉะนั้น t เท่ากับ ลบ3กับ6เพราะฉะนั้น s วัว เท่ากับ 5t กำลังสองก็คือ5เอาเลขอะไรมาคิด เอา6มาคิดที่เป็นบวกมาคิด6 6 3 6 6 5 3 10 880เมตรเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ ตัดจบแบบละครไทย